A B C D เจ้าป้อง
ได้เลยแล้วใจฟูมาเกี่ยวอะไรกับรายการเขาอะ
ไอฟูเป็นค่ะแบบเป็นเด็กเสริมค่ะตอนเนี้ยรับจ้างเสริมทุกอย่าง
อ๋อเพราะว่าเราเป็นคนไร้บ้านใช่ไหม
ใช่หนูเป็นคนตกงาน
เออพูดยากเหมือนกัน
ใช่วันนี้หนูก็เลยไปเป็นบอดี้การ์ดมาไง
เก็บพี่ใจฟูเจอไหมไหมคะ
ยังไม่เจอเน็กโกะ MC ใช่ไหมเจอแล้ว
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
เย้
เอสวัสดีค่ะพี่กู๊ดพวกเรานะคะมาจากรายการถ้าหนูเหลี่ยม
ถ้าหนูเรียน
พี่จะตึงป่ะ
สบายเลยมาเลย มีอะไรก็ว่ามา
ขอรบกวนพี่กู๊ดช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมกูสเปิร์มบิ๊กดิกครับ
นามสกุลเท่มากครับพี่กู๊ดเออกฎข้อแรกของคันนี้นะครับถ้าขึ้นรถก็จะต้องเป็นคนโสดนะครับพี่กู๊ด
พี่กูโสดหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋ออยู่ที่ KK Town พี่ไม่มีแฟนอยู่แล้วครับ
โอเคคร
โอ้ค่ะ
ั บถ้างั้นถ้าพี่กู๊ดเป็นคนโสดวันนี้พวกเราขอถามถึงสเปคของพี่กู๊ดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
สเปคพี่กูดเป็นยังไงคะ
ก็ชอบคนไม่พูดเสียงดังครับแล้วก็ ชอบคนที่ออกเสียงพวกพยัญชนะต้นต่างๆน่ารักอะครับ
ยังไงคะ
ฉันยังไงอะคะ
อ่าอย่างเช่นน้องใจฟูเนี่ยใกล้เคียงฮะ น้องใจฟูลองพูดอะไรประโยคบางอย่างสิครับลองพูดดู
สวัสดีค่ะ
นี่เห็นไหมครับสวัสดีค่ะนี่ไง
อ่า
อ๋อ
ก็
เสียงแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะแบบเสียงน่ารักน่ารัก
ใช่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 ครับ
โอ้หมูแพนด้าไม่ได้แล้วเพราะว่าเสียงดังมากครับ
เขินไม่ไหว
อ๋อหมูป่าไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่มาติดต่อทาบทามแล้วไม่ได้แล้ว
ฟินนะวันนี้คุ้มวันนี้มาคุ้ม
ไม่ได้เฉย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนนอกสายตาครับ
ครับผม
โอ้แล้ว อย่างเงี้ยครับในเมืองอะครับมีสาวๆคนไหนที่แบบพี่กูคิดว่าแบบใกล้เคียงกับสเปคบ้างไหมครับ
โอ้ถามอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้มันก็อันนี้ผมตอบได้เลเวลไหนฮะ
อ๋อ
ตรงๆ
เออ
ได้หมดเลยค่ะตรงได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะแล้วแต่พี่กูดเลยค่ะ
คือ มันพูดยากอะฮะตอนแรกจริงๆอ่ะน้องใจฟูเนี่ยเป็นนอมินีที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นน้องรักกันเนี่ยก็เลยต้องเป็นพี่น้องกันดีกว่า
ฉันพร้อมเจ็บแล้วฉันรู้แล้ว คะ
โอ
แอบเศร้าเลยนะคะเนี่ย
้ย
ใช่ครับตอนนี้คนที่เข้าตาคือน้องถนนนะฮะ
โอ้ค่ะ
อ่าตอนนี้พี่
เขาออกคำน่ารักดีฮะ
ก็ว่าทำไมถึงเป็นเลขา
ใช่ใช่
อื
ค่ะดีแล้วค่ะ
ม
ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวคือความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ
เอ้า อ่าพี่น้องไม่ร้องนะพี่ใจฟ
พีู่น้องไม่ร้องนะครับ
ผมชอบช่องแชทคอมเมนต์มากครับตอนนี้บอกว่ารายการบ้าอะไรวะเนี่ยคือให้พิธีกรเอ้ยแขกรับเชิญนั่งกระบะ
รับลมไงคะรับลมครับ
มันจะได้เห็นหน้าแขกชัดๆ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ
อะค่ะ
สมมุตินะครับสมมุติเป็นแบบถ้าพี่กูกับพี่ใจฟูเนี้ยลองจีบกันได้ไหมครับแบบอยากคนทางบ้านจะได้เห็นว่าเวลาแบบว่าพี่กูโรแมนติกเนี้ยเป็นยังไงอะครับ
พี่แพนด้า ตายเขินตาย
อ๋อได้ครับง่ายมากเลยครับก็คนทางบ้านนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามอาจจะเป็นค่ายม่วงเยอะหน่อยใช่ไหมฮะ
ได้
ช่วยไปดูอย่างอื่นก่อนนะฮะเพราะว่าผมต้องการเวลาเป็นส่วนตัวนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนสื่อมวลชนไม่เกี่ยวนะฮะ
อุ้ย
อุ้ย
สบายเลยเอ้ยอย่างน้องใจฟูเนี่ยคือจริงๆเขายิ่งพูดเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์อยู่แล้วอ่ะพี่ก็แหมพูดยากนะใจฟูนะด้วยความที่เรารู้จักกันมานาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนมีพิธีกรเราเสียอาการนะคะ
ก็ จริงๆก็นอกจากใจฟูเป็นน้องรักพี่ก็รักน้องเหมือนกันนะ เดี๋ยวจบรายการนี้มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไป
โอ้ได้ครับ
ได้
ฟังนะค
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ับ
ะ
ไปฟังเพลงกันนะครับ
ไปแบ่งตังค์ด้วยได้ไหมคะ
นั่นสิคะ
ได้ครับถ้าคุณร้องเพลงคุณก็ได้ตังค์ไปครับ
อุ๊ย
โอเคครับเชิญต่อครับคุณพิธีกร
ค่ะ
ครับแล้วอย่างเงี้ยเออพี่กูมีชื่อเรียกแบบพิเศษตอนอยู่กับแฟนไหมครับ
อ๋อมีนะก็คืออย่างน้องใจฟูเนี่ยพี่รู้สึกว่าทุกคนที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีด้วยเนี่ยเราควรจะมีชื่อเรียกพิเศษให้เขาอย่างซูเอเต้บุตรีเนี่ยก็เป็นชื่อพิเศษของน้องใจฟูอยู่แล้วซึ่งใจฟูก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ อ่า
ใช่ค่ะ นี่บอกตั้งแต่
พี่รู้จักใจฟูมานานก็บอกว่าเอ้ยเรียกใจฟูเหมือนทุกคนเขาเรียกกันไม่ได้ต้องเป็นน้องใจฟูซูเอเต้บุตรี
อ๋อ
ถ้าหนูจะเรียกพี่กู๊ดแบบพิเศษควรเรียกว่าอะไรคะ
อ๋อเรียกพี่กูดมูดดูดก็ได้ค่ะ
พี่กู๊ดมูดดูดคืออะไรคะ
ดูด
มันไม่ต้องมีความหมายหรอกครับก็เรียกกันไป
พี่กู๊ดมูดดูดนะคะต่อไปนี้จะเรียกพี่กู๊ดมูดดูดนะคะ
กูดมูดดูด ได้เลยครับ
ได้ค่ะแล้วถ้าเป็นหมูแพนด้าล่ะคะ
อ๋อไม่นับครับน้องหมูป่าก็คือหมูป่าครับ
หนูคือหมูป่าไม่ใช่ปู
โอ้ ฝุ่นเลย
เราไอรีนนะคะ
อยากควิดเลยอ่ะ
ไอพ่นเนี่ยฮะ
ไอพ่น ให้หนูเป็นไอพ่นได้ได้ครับ
พี่ไอรีก็เป็นไอพ่น
พี่กู๊ดมูดดูด
ฝึกพ่นไว้นะพี่ไอรีน
ได้เลยเป็นไอพ่นอ่ะ
จำนะจำนะห้ามลืมนะพี่กู๊ดมูดดูด
งั้นฝากเทียบจอดตรงนี้ได้ไหมฮะเพื่อจะได้เป็นคลิปแบบเผื่อถ่ายโปรโมทอะไรได้ด้วยครับใจฟูครับอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับใจฟูเลยเพลงของใครอะไรก็ได้ครับที่ใจฟูชอบครับ
ได้ค่ะ
ยังไงนะฮะใจฟู
อยากฟังอยู่บำรุงค่ะ
ได้เลยครับ อย่าปล่อยให้ใจฟูไม่สบาย อย่าปล่อยให้ใจฟูต้องตัวร้อน ให้เดือดได้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉัน ถ้าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม นอนหลับได้ไหม นอนตักฉันไหม ฉันอยากได้พักสักผ่อนได้ไหม ให้เธอลมพับหลับเพลิน ไปกับฉัน ถอดชุดเพื่อรุงเพื่อรังนั้นไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหล่ได้ไหม ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม ที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี สบายใจแล้วใช่ไหม ใจฟู
ขอบคุณนะคะ
มันก็ประมาณนี้ครับ ในรายการก็ผมว่าก็จะทำได้ประมาณแค่นี้ครับ เดี๋ยวเทป2จะว่ากันใหม่นะ
ได้ครับขอบคุณพี่กู๊ดมากค่ะ
เพราะ ผมจะเปลี่ยนทุกวันนะ ผมจะเปลี่ยนทุกวัน
ได้เลยครับพี่กู๊ดขอบคุณมากครับถ้างั้นไหนๆเราก็จอดกันแล้วเดี๋ยวขอรบกวนพี่กู๊ดลงมาถ่ายรูปหน้ารถหน่อยนะคะ
เอาได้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 ครับได้ครับได้ครับ
มาครับ
แล้วเดี๋ยวฝากผมไปส่งผมที่ผับได้ไหมฮะ เดี๋ยวลืมไปเปิดหมวกกันด้วย
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เผื่อพิธีกรทั้ง3คนอยากแจมก็ได้นะฮะ
ได้ครับ
โอ้หมูป่าด้วยนะ แล้วก็มีไอพ่น แล้วก็ใจฟูซูเอเต้บุตรี
ใช่ให้เป็นไอพ่นด้วยครับ
ได้ครับ ได้ครับ
หมูบาก
โอเค เดี๋ยวผมตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ผมตรงนี้ดีกว่า
ครับพี่ใจฟูครับยังอยู่ไหมครับรบกวนมาถ่าย
ยังอยู่
นั่นสิอยู่ไหม
รูปหน่อยครับ
ครับ
คะ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยว ท่าประจำผมก่อน
mini heart ทำยังไงอะ
มา
เอาท่าไหมคะหาท่าเถอะ
ทำท่าอะไรกันดีนะ
419 ครับ
ได้ครับ
419เหรอคะ
419
แบบเหมือนใครมาทำร้ายจิตใจแบบ
มา ซูเปอร์ฮีโร่
เขาหิวให้อ่ะ
ทำไมพี่ใจฟูวางไม้แล้วมาเป็นฮีโร่กัน
แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ทำอยู่ข้างล่างนี่นะเอ้ยนี่มันท่าประจำนี่419
ไม่ไหวแล้วมือสั่นใจฟูมือสั่นนะ
อ่าใช่พี่ก็ว่างั้นเห็นถือไมค์สั่นๆอยู่นะเนี่ย
รู้ได้
นั่นสิโอ้โห
วางไมค์ก่อนไหม
โอเค
พร้อมนะครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม